ครับก็สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา update นะครับเป็น ผักสลัดที่ปลูกไปนะครับ ตัวนี้น่าจะได้2 อาทิตย์แล้วครับ ผักสลัด ลอยฟ้านะครับ นี่ครับก็จะเป็นอย่างเงี้ยก็เริ่มโตขึ้นมานะครับ นี่ครับต้นที่2ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นต้นกานะครับยังไม่ได้แยกนะครับ ยังไม่ได้แยกลงปลูกนะครับ ตัวนี้ก็เริ่มใหญ่โต ก็เริ่มโตแล้ว ไม่รู้ว่าดินเท่านี้มันจะโตได้เท่าไหร่ก็ต้องแยก ไปใส่ถุง กระถางใหญ่นะครับให้มันโตกว่านี้ก่อนสักหน่อย ตัวนี้ก็จะ เป็นวิธีการปลูกนะครับก็จะ ปกติต้องถมให้ประมาณนี้นะครับ เพื่อต้นมันจะได้ทรงตัวได้ดีมันจะได้ไม่เอ็นไปเอ็นมา นี่ครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ก็ต้อง ไปต้องปลูกใหม่นะครับ ต้องถมให้มัน อย่าให้มันเป็นแบบนี้เวลารดน้ำมันอาจจะหักได้นะครับ ถมให้อยู่ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ทำใหม่อยู่ จะเอาดินมาใส่ใหม่ปลูกใหม่ให้มัน ประมาณนี้ ถมให้อยู่นี่ให้มัน ตั้งต้นแบบนี้ได้นะครับ ต้นมันจะได้แข็งแรง เดี๋ยวจะทำใหม่ ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3นี่ครับ นี่ก็โอเคครับ แบบนี้ ครับผมก็มา update นะครับในการ ทำ ปลูกผัก แบบ ใหม่นะครับ ก็คือ แบบลอยฟ้านะครับแบบยกสูง ตัวนี้ก็จะ เป็นการช่วยป้องกัน เรื่องของ วัชพืชได้ดีนะครับ เราจะ เป็นการอาจจะ พวกหญ้าพวกอะไรจะถอนง่ายนะครับ ไม่เหมือนปลูกลงแปลงนะครับปลูกลงแปลงมันจะ อาจจะการยากนะครับ แบบนี้ก็จะทำให้ง่ายขึ้นนะครับสะดวกนะ ก็จะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นการช่วย ป้องกัน พวกแมลงศัตรูพืชด้วยนะครับ อาจจะลดน้อยลงครับ อาจจะมีอยู่แต่ว่าจะน้อย ลงครับ ถ้าปลูก บนพื้นดิน บนแปลงก็อาจจะ ป้องกันได้ยากนะครับ เพราะว่า พวกแมลงบนพื้นดินก็มีนะครับ ครับผมก็จะมา update มานี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอ ลาทุกท่านไปก่อนครับ คลิปต่อไป จะทำอะไรนั้นก็รอติดตามครับ กดติดตามกด กระดิ่งนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับเพื่อ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับช่องเกษตรสาวสวนสวยนะครับ ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ